คลิปนี้ก็มีพี่ชายคนหนึ่งเพิ่นบอกให้ซ่อมกันชนหน้ารถให้ครับพี่น้อง เพิ่นว่ากันชนรถมันยึดบ่อยู่ มันอ้าออกแล้ว ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียส สิเจาะสิยึดสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้อง จัดให้เลยครับผม ขั้นตอนแรกผมก็หาแผ่นยางทรงแข็งๆ จักหน่อยมาแผ่นหนึ่งครับ แล้วใช้กรรไกรมาตัดแบบนี้ครับพี่น้อง ตัดเรียบร้อยแล้วก็สิได้เป็นรูปทรงนี่สองอันครับผม บัดนี้ผมสิใช้ตัวปิดหัวน็อต ที่ช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นสิใช้ปิดพวกหัวน็อตตู้เตียงประมาณนี้ครับพี่น้อง ผมเห็นมันงามดีครับ น็อตที่ผมสิเอามายึดก็เป็นน็อตสกรูเจียปล่อยธรรมดาครับผม อุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้ว บัดนี้ก็ไปลงมือเลยครับ ผมก็เอาแผ่นยางมาทาบใส่กับฮอยต่อกันชนแบบนี้ครับผม แล้วทำการยึดน็อตเข้าไปเลยครับผม ยิงเรียบร้อยแล้วก็เอาฝาปิดหัวน็อตปิดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็มายิงตัวบนอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อสิให้มันยึดกันครับผม เน้นย้ำเด้อครับ คลิปนี้เจ้าของรถเพิ่นให้เจาะได้ตามสบายเลยครับ เพิ่นบ่ได้ซีเรียสเท่าใดครับผม ซึ่งผมก็บ่ได้อยากเจาะรถเพิ่นดอกครับ แต่เพิ่นอนุญาตเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ผมก็เฮ็ดได้ตามความสามารถของผมนิดหน่อยครับ ถ้าพี่น้องบ่ซีเรียสเรื่องพวกนี้ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดใช้ได้เด้อครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าสิเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ่น้อยก็หลายเนาะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ